สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรามาอยู่กันที่ Charn at the Avenue แจ้งวัฒนะ สิบสี่ นะครับ เป็นห้างที่เปิดใหม่นะครับผมที่นี่นะ เราจะเข้ามาดูกันนะครับว่า Charn at the Avenue เนี่ยมีอะไรบ้าง การเดินทางนะครับสะดวกสบายมากๆเลย เพราะว่านั่งรถไฟฟ้านะครับสายสีชมพู มาลงที่สถานีแจ้งวัฒนะ สิบสี่ ได้เลยนะครับ ตรงบริเวณนี้นะ ลงถึงนะครับก็สามารถเดินต่อไปที่ Charn at the Avenue ได้เลยนะครับ เข้ามาอย่างแรกครับจะเจอร้าน Starbucks ก่อนเลย แล้วก็ต่อด้วยร้านซูชินะครับอย่างชินคันเซ็น โดยตัวห้างนะครับอยู่ห่างจากรถไฟฟ้าเพียงแค่ หนึ่งร้อย เมตรเท่านั้นนะครับ ร้านต่อมาที่เราเจอนะครับจะเป็นร้านนักล่าหมูกระทะ ร้านนี้ก็จะเป็นแนวปิ้งย่างนะครับสำหรับใครที่ชอบกินหมูกระทะปิ้งย่าง ร้านต่อมาครับจะเป็นชาบูลักกี้สุกี้ เจอปิ้งย่างไปแล้วนะครับ ร้านนี้ก็จะเป็นแนวแบบต้มๆนะ เป็นแบบชาบู ราคาก็ถือว่าเข้าถึงได้ง่ายนะครับ ถ้าเราเดินต่อมานะครับ อีกนิดนึงเนี่ยครับ ก็ได้เจอกับร้าน Eve and Boy และร้านต่อมานะครับ ก็คือจะเป็นร้านไอติมอย่าง Swensen's ห้างที่นี่อยู่บนพื้นที่กว่า สิบเจ็ด ไร่ ถูกวางคอนเซปต์ให้เหมือนเป็นชานบ้านแสนอบอุ่น ที่สามารถออกมาพักผ่อน กินข้าว หรือนั่งผ่อนคลาย ภายใต้สโลแกน Heart of the Home ให้คนทุกเจเนอเรชันเพลิดเพลินตลอดทั้งวัน และตอบโจทย์ทุกกลุ่มเป้าหมายความสะดวกสบาย Charn at the Avenue จะมีทั้งหมด สาม ชั้นนะครับ และร้านต่อมานะที่เราเจอกันนะครับ ก็จะเป็นร้านโมชิโมชิ ร้านนี้ก็จะเป็นแนวตุ๊กตาของใช้มินิมอลต่างๆนะครับ ในประจำบ้าน คอนเซปต์ สาม ไอเดียของ Charn at the Avenue หนึ่ง รายล้อม สื่อถึงพื้นที่สีเขียว สอง เพลินใจ เพราะว่าที่นี่มีทั้งร้านอาหาร และร้านของใช้ต่างๆ ที่ให้คนเพลิดเพลินตลอดทั้งวัน สุดท้าย จุดหมาย หมายถึงการเป็นศูนย์รวมความสะดวกสบาย ไม่ต้องเดินทางฝ่ารถติดเข้าไปใจกลางเมือง เราก็ดูโซนแรกไปแล้วนะครับ ต่อมาเนี่ยผมจะข้ามฝั่งนะครับ ไปดูอีกโซนหนึ่ง ซึ่งโซนนี้นะครับ จะมีร้านอะไรบ้าง รอติดตามกันนะครับ อย่างแรกนะครับที่เราจะเห็นคือ Villa Market ก็คือร้านค้าซูเปอร์มาร์เก็ตที่มีทุกอย่างที่ซูเปอร์มาร์เก็ตควรมี อย่างเช่นตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นอาหารต่างๆ มีขนมปัง มีซูชินะครับ แล้วก็มีพวกเบเกอรี่ที่หลากหลาย มีให้เลือกรับประทาน มีของแห้ง มีน้ำขาย ทำเลของห้างที่นี่นะครับ จะมีทำเลที่วางตัวอยู่ในพื้นที่ high traffic อยู่ละแวกเดียวกับโลตัสและก็บิ๊กซี และยังอยู่ใกล้กับโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ พื้นที่จอดรถเพียงพอต้อนรับผู้มาเยือนถึง หกร้อย คัน ไม่ว่าคุณจะเดินทางมาด้วยรถขนส่งสาธารณะ หรือว่ารถยนต์ส่วนตัว ก็ไม่มีปัญหา ร้านต่อมาครับ จะเป็น Lemon Farm ร้านนี้จะเป็นคอนเซปต์ของอาหารเพื่อสุขภาพต่างๆครับ อย่างเช่นข้างหน้าเรานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกเวย์โปรตีน soy protein นะครับ เป็นโปรตีนที่ช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อเนาะ ใครที่เป็นสายออกกำลังกายนะครับ ก็ต้องรู้จักกับพวกนี้อย่างแน่นอน นอกจากนี้นะครับ ยังมีอาหารอื่นๆอีกนะครับ ที่สามารถมาซื้อกันได้ที่ Lemon Farm สังเกตได้ว่าทั้ง Lemon Farm แล้วก็ Villa Market จะอยู่ใกล้กันเลยนะครับ
ก็กำลังเดินขึ้นนะครับ ขึ้นไปข้างบนนะมาดูว่ามีอะไรบ้างครับ
ในบริเวณชั้นบนก็จะเป็นร้านที่ตอบโจทย์เป้าหมายต่างๆ เช่น การนวด ตัดผม ทำธุรกรรมต่างๆ เราไปดูมาถึงสองโซนแล้วนะครับ โซนต่อไปที่เราจะดูนะครับ จะเป็นโซนข้างหน้านี้ โซนนี้นะครับ ก็จะมีร้านอาหารอย่าง East เอ็ม อาร์ เป็นร้านสเต็ก และมีร้านโจรสลัด กับคอนเซปต์ แรปอร่อยต้องโจรสลัด ชาน พื้นที่คอมมูนิตี้ที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ความหลากหลาย hang out กันได้ตั้งแต่เช้าจนจรดค่ำ รวมร้านอาหารที่มีทั้งใจกลางเมืองและซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำไว้ในที่เดียวให้กับชาวแจ้งวัฒนะ และยังมีร้านอื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นร้านอ้วนนะ จะให้อารมณ์การกินแบบสายพาน และร้านต่อมาคือร้านขนมอย่างกิกิชีสเค้กเป็นขนมหวานที่อร่อยและราคาดีเลย บริเวณใจกลางโครงการกินพื้นที่ขนาด สี่ร้อย ตารางเมตร ดีไซน์ให้เปรียบเสมือนเป็นพื้นที่สำหรับการพักผ่อนที่เต็มไปด้วยความอบอุ่น เหมือนนั่งอยู่ชานบ้านของตัวเองต่อไปครับ เราจะไปดูกันที่ชั้นสามนะครับ ตรงโซนนี้นะครับของชั้นสามเนี่ยจะเป็นที่เล่นโยคะ ตรงข้างหน้าเราครับ จะเป็นโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ นอกจากนี้ Charnก็ยังแบ่งพื้นที่ออกเป็น หก โซน ได้แก่ หนึ่ง โซน A สอง โซน B สาม โซน C และ D สี่ โซน E ห้า โซน F และ หก โซน G บริเวณใจกลางตรงนี้ก็จะมีการออกแบบนะครับ ให้มีเรื่องของพื้นที่สีเขียว เรื่องของต้นไม้ และการออกแบบสถาปัตยกรรมแบบใหม่ๆ ที่หลายคนอาจจะยังไม่เคยเห็น พื้นที่ของ Charn at the Avenue มองไปข้างหน้าก็จะเห็นรถไฟฟ้าสายสีชมพูวิ่งผ่านแบบนี้เลยนะครับ กินข้าวเดินเล่นกิจกรรมอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่จะพลาดไม่ได้เลยเนี่ยก็คือการพักผ่อนด้วยการดูหนัง ที่นี่จะมีโรงหนังเป็น Major Cineplex สามารถขึ้นบันไดเลื่อนและขึ้นไปยังบริเวณชั้นบน เพื่อดูหนังกันได้เลยนะครับ นอกจากดูหนังเสร็จแล้วเนี่ย ก็ยังมาคีบตุ๊กตากันได้ มาสุ่มรางวัลชิงโชคกันได้นะ กับการคีบตุ๊กตาที่นี่ สำหรับโซนนี้นะครับ ก็จะมี Major Cineplex แล้วก็จะมีในเรื่องของที่คีบตุ๊กตา เป็นอีกหนึ่งโซนพักผ่อนที่อยากให้หลายคนเนี่ยได้ลองมาดูกันนะครับ สำหรับ Charn at the Avenue แจ้งวัฒนะ สิบสี่ เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ตอบโจทย์ในเรื่องของความครบครัน และความสะดวกสบาย ที่นี่ตั้งอยู่ที่ถนนแจ้งวัฒนะ แขวงทุ่งสองห้อง เขตหลักสี่ กรุงเทพมหานคร หลังจากที่เราเดินมานานนะครับ ผมก็จะมาขอนั่งพักก่อนนะ บรรยากาศก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ไม่ได้แย่อะไรเลย แต่ที่จะหนักใจตอนนี้คงเป็นเรื่องของฟ้าฝนมากกว่า เพราะว่าตอนนี้ฝนใกล้ตกแล้วนะ แต่เราก็เตรียมร่มมาแล้วนะครับทุกคน เราไปดูบรรยากาศเพิ่มเติมกันดีกว่าครับ พื้นที่แห่งนี้เปิดให้บริการทุกวัน ไม่มีวันหยุด เปิดตั้งแต่ สิบ โมง ถึง สี่ ทุ่ม ชาวแจ้งวัฒนะจะพลาดได้ยังไง จบไปแล้วนะครับสำหรับการมาเยือนถิ่น Charn at the Avenue แจ้งวัฒนะ สิบสี่ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย